ใครกังวลในเรื่องของแขนนะคะ ถ้าใส่แค่เสื้อทรงเสื้อกล้ามเนี่ยอาจจะกังวลนะ แต่ว่าถ้าใส่มาเป็นคอปาดขนาดเนี้ยนะ จะดูผอมลง ดูตัวบางลงนะคะชุดนี้นะคะเป็นชุดสไตล์โมเดิร์นนะ
อืม อืม
ด้านบนเนี่ยค่ะจะเป็นคอผูกนะคะ ข้างหน้าเนี่ยนะคะที่เห็นเป็นซีทรูเนี่ยค่ะ คือของจริงใกล้ๆเนี่ยนะปักแบบปักแน่นมาก
ปักแน่นมาก
ใช่ถ้าใครรู้สึกว่า
ค่อนข้างระยิบระยับเลยทีเดียว
โอ้ระยิบระยับคือแบบว่าคือข้างหน้าแม้ว่าจะเป็นซีทรูลึกนะ แต่ว่าไม่ได้ดูโป๊เลย โชว์ช่วงไหปลาร้านิดนึงนะ คือบอกเลยว่าสวยแล้วว่าจะดูตัวสูงชะลูดดูเซ็กซี่
สวยมากเลยนะ เซ็กซี่เซ็กซี่
ดูผอมตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ C2 ที่อยู่ด้านข้าง
ใช่อย่างนี้เลย
นะคะ
การที่มีผ่าข้างเนี่ยข้อดีก็คือทำให้ดูตัวผอมแล้วเราหมุนตัวหันข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยค่ะมันจะมีแบบว่าความเป็นทรงวีอ่ะเพราะว่าถ้าชุดนะบอกเลยว่าถ้ามันมีเป็นซีทรูทรงวีนะไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าก็ตามหรือข้างๆก็ตามนะคะมันทำให้บริเวณนั้นน่ะมันดูเพรียวดูผอมดูช่วงตัวยาว่ขึ้น
อ่ะ อืม ค่ะ ใช ใช่